สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องสามล้อถูกหวยนะครับ วันนี้ผมสามล้อถูกหวยจะพามาขอหวยที่ศาลเจ้าพ่อลาดสวายนะครับ ศาลเจ้าพ่อลาดสวาย อยู่ที่ ลาดสวายปทุมธานีคลอง4นะครับ ตรงนี้จะเป็นศาล อยู่ด้านหลังนะครับอันนี้ผมจะพา มาขอหวยกัน เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตรงนี้จะมีคนเอาม้า เป็นม้าลายนะครับ ม้าลายจำนวนมากมาแก้บนนะครับ มีม้าเยอะมากครับ บรรยากาศตรงนี้ก็เงียบสงบดีนะครับ ขอไฟหน่อยดิไฟ ตรงนี้จะเป็นศาลเจ้าพ่อลาดสวายนะครับ ก่อนอื่นก็จะขอจุดธูปก่อนนะครับ ผมก็ได้จุดธูป เพื่ออธิษฐานขอโชคขอลาภกับ พ่อปู่ลาดสวายแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้จะมาลอง เสี่ยง แซมซีดูนะครับว่าจะได้เลขอะไรนะครับ เดี๋ยวจะอธิษฐาน ขอเสี่ยงเซียมซีนะครับ เขย่าเซียมซีนะฮะ ตรงนี้ข้างหลังก็จะมืดหน่อยนะครับ เซียมซีเขย่าแล้วนะครับ ได้หมายเลข อะไรครับ
44
หมายเลขดูชัดๆนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู หมายเลข44นะครับ เป็นเลขเบิ้ลนะครับเลข44นะครับ ผมจะไปจุดธูป ไอ้ไข่ที่ได้บูชามานะครับ จะเป็นธูปมงคลเพื่อนำไปเสี่ยงตัวเลขนะครับเปิดเลย
โอ้
ครับนี่นะครับเป็นธูปไอ้ไข่ที่ ผมได้บูชามาแล้วก็นำมาจุด เพื่อขอ เลขกับพ่อปู่ลาดสวายนะครับ เรามาลุ้นกันว่าจะได้เลขตัวไหนได้เลขอะไรนะครับในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม ปี 2564 นะครับ ครับผมก็ได้จุดธูป เพื่อขอเลขกับพ่อปู่ลาดสวายนะครับแล้วเรามาดูบรรยากาศโดยรอบกันนะครับว่า ตรงบริเวณศาลพ่อปู่ลาดสวายตรงนี้มี บรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะมีศาล ใหญ่อยู่ตรงจุดนี้นะครับ เป็นศาลไม้ครับแล้วก็มี ศาลเล็ก อยู่ด้านข้างครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมนะครับมี พ่อปู่ฤาษีนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ส่วนท่านใดที่อยากจะ มากราบไหว้ ขอโชคขอลาภก็ มาได้นะครับศาลตั้งอยู่ตรงริมคลอง นะครับ บรรยากาศโดยรอบตรงนี้ก็ น่ากลัวนะครับ มีพญานาคด้วยนะครับ เรารอธูป เราไหม้หมดนะครับเราไปดูตัวเลขกันว่าได้เลขอะไร ตรงนี้จะมีต้นโพด้วยนะครับมีต้นโพ ใหญ่ ใหญ่อยู่พอสมควรนะครับ มีคนนำของมา แก้บนมาเยอะมากครับดูจากม้าแล้ว อาจจะเป็นม้าลายนะครับตรงนี้เป็นม้าลาย เยอะมาก ผมจะพามาดูด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเชิญ เราจะพาเดินมาดูข้างหลังนะครับ ฝั่งนี้พื้นที่ บริเวณนี้มีแต่ม้านะครับที่คนนำมา แก้บน คิดว่าน่าจะ ประสบความสำเร็จ แล้ว มาแก้บนเยอะมากครับ ครับแล้วเราไปดูกันว่าตอนนี้ธูปของเราก็น่าจะไหม้หมดแล้วเราไปดูกันว่าได้เลขอะไร เดี๋ยวผม จะได้เลขอะไรในงวดวันที่16พฤษภาคมนี้นะครับ นะครับตอนนี้ธูปได้ไหม้หมดแล้วนะครับ จากที่ผมเห็นนะครับเป็นเลข7นะครับส่วน ท่านที่ดูใน YouTube จะมองเห็นเป็นเลขอะไรก็ ลองดูเอานะครับ ครับและนี่ก็เป็นหมายเลขที่ผมได้อธิษฐาน แล้วก็จุดธูปขอ ที่ศาลเจ้าพ่อลาดสวาย ในงวดวันที่16พฤษภาคม 2564 นี้นะครับ ได้หมายเลข 577 นะครับ ส่วนเลข CMC ที่ได้เขย่า ได้หมายเลข 44 นะครับ ครับ ผมสามล้อถูกหวยก็ได้พามาขอหวยที่ศาลเจ้าพ่อ ลาดสวาย นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดนี้นะครับ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับถูกหวยกันทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ